อยู่ไหนวะ
คุมงานดำไม่เอาไม่เอาครับเราเอาแบบว่าเป็นแบบแบบธุรกิจแบบนี้ดีกว่าไปคุมเขาทำไมงานดำปล่อยเขาเล่นไปเถอะ เราแค่แบบขำๆพอครับเป็นวิธีแค่นั้นเองหนุกหนกแบบห้าร้อยพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แบบแบบให้มันเป็นเศษเศษเงินเขาอะเศษเงินเขาพร้อมจ่ายอะมันจะได้ไม่เดือดร้อน แล้วทำเสียเวลาทำไมหมายถึงอะไรครับ มันไม่ได้เสียเวลาหรอกมันได้สนุกเราไงครับเอาสนุก ทำไมอะเราต้องทำอะไรแบบให้ได้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นครับ
พี่ตูนเล่นโคตรตึงอ่ะพี่ตูนเล่นโคตรเก่งอ่ะพี่
อุ้มเลยเดเซิร์ก เวลาคุก
พี่ตูนเอาแบบหลายหัวจัดอ่ะข้างตู้ปลาเมื่อกี้ผมอยู่ผมร่วมรบกับพี่น่ะเมื่อกี้ โคตรเดือดอ่ะ
อ้าวแล้วปล่อยกูเพื่อ
มันค้างไว้มันค้าง
อุ้มทำไมติดคุกมาเหรอ
ใช่พี่
ใช่อยากใกล้ออกยัง
ตำรวจแม่งเล็งผมจัดเลยพี่
ตำรวจไม่ให้มันย้ายสอนอไปอยู่นี่เลยวะเห็นมาโคตรบ่อยเลย
เออ
แต่พี่ตูนของจริงจริงนะถ้าให้ไม้แล้วหัวเลยอ่ะเป้ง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 แบบทรงโคตรดี
ใช่
มึงไม่อยู่ตอนกูตายไงกูก็ตายไปหลายรอบเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ตูนพี่เครื่องเครื่องเสื้อ king size ออกไปแล้วเหรอ
ฮะ ไม่มี
เขาไม่ได้ทำเหรอพี่
ใช่ไม่ได้ทำมีมันมีแค่เสื้อที่มันรวมๆเลย ของ โอเอ็มทำอย่างเดียว
อ๋อ
แต่เราก็ใส่คิงไซส์เราก็หล่ออยู่นะลุงถ้าใส่เนี่ย
ใส่เสื้อเหรอ
ข้าง
ก็เหมือนกันน่ะกูก็แนวเดียวกันเลยกับอันเนี้ยเหมือนกันเลย
ทำไมถึงชื่อ king size อะพี่
ก๊อปมา ไม่รู้อ่ะ
ๆไอ้ผมเคยรู้ผมเคยรู้ไอ้ตัวผมเคยรู้
เอาว่ามา
เออต้องถามพวกไอ้ปักอะกูไม่รู้
เขาเขาเป็นว่าเกี่ยวกับพวกรถตอนมหาลัย
อ๋อ อ๋อ อ่าอ๋อก็คือเป็นรุ่นรุ่นพี่มึงที่มึงเคยเล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อที่มึงบอกอะนะอ๋อโอเค
คิงไซส์
น่าจะหมายถึงของในกางเกงอะ king size
<laughs> เออจริง
พี่ตูนบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปดาวเปลี่ยนสามผ้าไอ้ที่พี่บอกแล้วมะตอนที่พี่ส่งมาให้ผมไปพี่กอกอะที่เป็นเป็นสีส้มอะพี่
เป็นไรวะ อ๋อ
อินเตอร์อะครับอินเตอร์อะ
เออ สวยดีอันนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
เข้ากับสีรถด้วยเก็บของเดิมไว้ด้วยนะเวลามึงทำอะไรรถพวกเนี้ยเก็บไว้เลยนะของเดิมเก็บดีๆไม่ใช่ใส่ของแต่งได้แต่หมายความว่าเก็บของเดิมดีๆไงเวลาแบบ
ตอน งั้นก็ใส่ของเดิมไว้ดีกว่าไหมพี่ถ้าอย่างนั้นอะ อยากแต่งแต่งเพิ่มมูลค่าพี่อย่างเบรกอะไรเงี้ยมันมีมูลค่าไง
แต่งได้แต่ว่าต้องเก็บของเดิมไว้ไงมึงอย่าทิ้งไง
อ๋อ โอเคพี่
เวลาขายอะไรเงี้ยคนเขาจะเรียกร้องพวกของเดิม
อ๋อ
แล้วเวลาไม่มีเนี่ยไปซื้อแม่งแพงกว่าของแต่งอีกนะต้องไปเบิกศูนย์มันอะ
โอ้โห
ใช่บางอย่างแม่งแพงกว่าเยอะอะของเดิมเนี่ย
งั้นบอก งั้นไม่ทำดีกว่าพี่ใส่เดิมใส่
ทำได้แต่เก็บดี
ขนาดตอนนี้ท่อยังไม่รู้อยู่ไหนเลย
ๆไม่เวลาทำอะ
ท่อ
มันมันเขาเรียกว่าไงอะมันจะแรงกว่าเดิมได้เพราะว่า พวกอินเตอร์แบบนั้นมันทนปรับ boost ได้มากกว่าเดิมไงมึงจะ boost ได้เยอะกว่าเดิม
อ๋อ แล้วท่อผมอยู่ไหมเนี่ยผมจำไม่ได้ต้องโทรหาไอ้มาร์ค โอ้ยแต่ดีใจมากเลยพี่
มันน่าจะเก็บไว้นะ
ราคาไปไกลจัดเลยอะ
กูว่าไปอีกแน่นอน
อืมถ้าสามห้าออกมาไม่สวยอะพี่ผมว่าไปอีกเลยนะ
สามหกเลยรอสามหกเลยตอนเนี้ย
เออสามหกอะ สามหกถ้ามันเป็นเหมือนอาห้าสิบอะพี่
ไม่ต่อให้สวยก็เท่านั้นนะเอามึงดูงี้ดีกว่ามึงดู อาร์ สามสี่ กับสามห้า
เอออาสามห้ามันมีเสน่ห์
ต่อให้มันสามห้าออกมาสวยใช้ง่ายก็จริงแต่สามสี่มันก็ยังขึ้นอยู่ดีเพราะมันหมดแล้ว
อืมอืมอืมมันมีเสน่ห์นะพี่
แล้วแล้วไม่คนเก็บสกายไลน์มันจะมี ออกแนวโรคจิตนิดนึงคือเวลาเก็บมันเริ่มเก็บรุ่นใหม่ปุ๊บมันจะอยากได้รุ่นเก่าเข้าไปอีก
อ่า อ่าก็ก็เหมือนผมเอามีสามห้าแต่แม่งสามสี่แม่งต้องมา
นึกออกปะเออ ใช่มันก็จะไล่มันก็จะไล่อยากได้อันนั้น <laughs> อยากได้อันนี้ไปเรื่อยๆนึกออกปะเออเออประมาณนั้นแหละ
อ่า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 จริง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  โอ้ยถ้ามันออกมาเหมือน R R ห้าสิบนี่โคตรสวยเลยนะพี่
ห้าสิบมันไม่ใช่นิสสันทำไง
อ่ามันเป็นพวกอิตาลีทำใช่ปะ
ใช่ใช่
แต่แบบมีสิทธิ์ที่จะแนวนั้นนะพี่นะเอาจริงๆอ่ะ
เคยเห็น prototype car มันก็แบนๆบานๆอย่างนั้นอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่าไงเห็น
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบ fan art อ่ะพี่พี่จะซื้อไหม ที่เขาเป็นข้างหน้าสามสี่ข้างหลังสามห้าป่ะ
เอางี้ดีกว่า มัน มันกลายเป็นสาวกไปแล้วอะถ้ามีตังค์ก็ซื้ออะ
จะปล่อยเลย เออจริงจริงจริงแต่ผมไม่ได้อยากได้สามสามสามสองนะพี่เอาจริงๆอ่ะไม่อินอ่ะ
ไม่อยู่
ไม่กลัวชอบสามสองก่อนไงครั้งแรกอะ
อืม
ก็เลยไล่เก็บ
ถ้าสามสองผมอยากได้สี่ร้อยอาร์พี่
สามสามมันสามสามไม่มีเลยเชื่อปะ ไม่มีใครขายเลย
สามสามอะนะ
ประเทศไทยไม่มีเลย สี่ร้อย อาร์
แล้วอยู่ไหนอะพี่
ไม่มีของแท้นะ แต่ของที่แต่งเป็นสี่ร้อย
หาเรื่องอู้แล้ว
อาร์ มี
อ๋อ
ส่วนมากอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่นหมดมันมีน้อย แค่ฝากระโปรงมันอย่างเดียวเนี่ยกูหามาสองปีแล้วยังหาไม่ได้เลย
ตอนนี้พี่พี่มีกี่คันอะพี่มีกี่คันตอนเนี้สามสี่อะ
สอง
มีสองก็ มีตัวไหนบ้างพี่ที่สีขาวที่จอดอยู่อู่พี่อ๋อใช่ไหม
ใช่ก็
ไอ้คันนั้น
มีสเปคทูเนอร์
ไอ้ตัวนั้นไม่ได้แต่งแต่อีกตัวหนึ่งแต่งใช่ไหมพี่
ใช่
แต่งแต่งแต่งเยอะปะ
ไม่ก็แต่งเครื่องเหมือนมึงไงคันขาวอะ
อะไรนะ
อ่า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 
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยแต่งข้างนอกเป็นนิดโม่
แต่พี่อ๋อเขาแต่งเขาแต่งอะไรมาไม่รู้อะพี่ผมไม่ได้ถามพี่เขาบอกว่าถ้าถ้าจอดรถอยู่อะแล้วเบิ้ลเครื่องแล้วสามารถกดกดไฟได้อะพี่ผมไม่รู้มันคืออะไรอะ
คืออะไรวะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ากูไม่ไม่น่ามีนะว่ากู
เอาเหรอควรควรมีไหมพี่
อาติเติมน้ำมันไหมครับอาติ
มันเขาพี่อ๋อบอกว่าไวเท่อะ
เบิ้ลเครื่องแล้วเปิดไฟคือ
โอเคครับ
ไม่ไม่เหมือนเหมือนไอ้นี่
คืออะมิดไฟเหรอมิดไฟมิดไฟเดี๋ยวจอดแล้วปุ้งปังปุ้งปังใช่ป่ะ
อ่าใช่พี่มันเหมือนมันมันให้กดอะ
อ๋อมันก็แค่สวิตช์เองใช่มันเป็นสวิตช์มิดไฟเองตั้งที่กล่อง
อ๋อเหรอ แล้วพี่ ติดดีไหม
กาแฟพี่หน่อย
คือกูไม่ได้ติดอ่ะถ้ามึงชอบก็ดีเพราะรถแข่งเขาก็เอาไว้เอาไว้ออกตัวไง
เลขหนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อเสียงมันจะปัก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 เลยเหรอพี่
ใช่คือเหมือนมึงกดคันเร่งคาไว้แล้วรถมันจะล็อกรอบออกตัวให้มึงอะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ดีไหมพี่ที่ดีไหมหรือว่าพี่ว่าไม่ดี
ถ้าถ้าไปวิ่งในสนามก็ดีมันออกตัวได้เร็วขึ้น
แต่แต่แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้วิ่งในสนามไหมพี่
ก็เอาไว้จอดเท่ๆก็ได้
อ่าโอเคโอเคโอเค
สไตล์ หนวกหูอ่ะ
<laughs> มันจะเป็นมันจะเป็น feel แบบไหนพี่ไม่เข้าใจอ่ะก็คือเบิ้ลอยู่มันไม่ได้ไฟออกท่อใช่ไหมพี่ไฟมันออกท่อแหละแต่ว่ามันมันจะปั๊บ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 ปะ
ออกดิ ใช่ใช่ใช่เสียงมันจะปุ้งปังปุ้งปุ้งปังอ่ะ
แล้วมันจะออกไหมไฟมันจะออกไหมปุ้ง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 อ่ะ
ก็ต้องอยู่ที่เขาจูนให้ออกไหมจูนให้ออกมันก็ออก
อ๋อโอเคอ๋อเข้าใจละ
เดี๋ยวกูหากูหาคลิปส่งให้ดู
อ่าพี่ส่งมาให้ผมหน่อยดิ
มันเขาเรียกว่ามิดไฟตอนออกตัว
อ่ะอยากอยากเห็นอะ อยากเห็นนะพี่มันจะเป็นแบบไหนอะอ๋อเปิดเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะเป็นแบบนั้นเลย
หาแป๊บหาแป๊บ
ไหนอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
คือมึงเปิดสวิตช์ใช่ป่ะ
อ่า
มึงก็กดคันเร่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยแต่ว่ารอบกล่องมันจะไปล็อกรอบที่ออกตัวให้มึงปกติสมมติว่าออกตัว
อืม
เอางี้สมมติเวลาแข่งรถถ้ามึงจะออกตัวเจ็ดพันรอบเนี่ยมึงต้องเบิ้ลรถ ให้รอบมันเป็นสวิงอยู่แถวเจ็ดพันแล้วมึงก็ปล่อยคลัตช์
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าเป็น
ครับ
misfire เนี่ยมึงกดคันเร่งเต็มที่เลยแต่มึงตั้งไว้แล้วมันจะล็อกอยู่ที่เจ็ดพันให้มึงแล้วมึงก็ระเบิดปุ้งปุ้งปังรอมึงปล่อยคลัตช์ก็คือออกได้เลย
มันมันคันเร่งเราต้องเหยียบไหมพี่หรือว่าไม่ต้องเหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบเต็มที่เลย
อ๋อ โอเคไหนพี่ส่งให้หน่อย
เหยียบเต็มร้อยเลยแต่มันจะล็อกอยู่แค่นั้นเดี๋ยวกูหาคลิปแป๊บ
อ๋อมันจะล็อกอ๋อมันจะล็อกอยู่แค่นั้นมันจะไม่เกินไปกว่านั้น
ใช่ใช่
โอเคเยี่ยมงั้นควรมีงั้นทำไมพี่ไม่เอาอ่ะ
กูไม่ได้ไปขับอย่างนั้นนะเดี๋ยวถ้า อาร์ สามสอง เนี้ยมี
อ่า แล้วแล้วถ้าขับธรรมดาพี่แล้วเราเปิดสวิตช์ไว้มันจะปัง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 ไหม
ขับธรรมดาเหรอไม่นะ
ใช่ขับธรรมดาแบบว่าเหยียบเหยียบอ่ะพี่ขับธรรมดาแบบว่าเร่งรอบสูงสูงแล้วเรากดไอ้ตัวนั้นด้วยอ่ะ หรือว่ามันจะเพาะแค่ออกตัวอย่างเดียว
ไม่เฉพาะออกน่าจะเฉพาะออกตัวอย่างเดียวนะ
อ๋อโอเค ได้ได้พี่ส่งคลิปให้ผมหน่อยอยากเห็นว่าเป็นแบบไหน กินรถพวกนี้มันแดกน้ำมันอยู่แล้วฮะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ต้องสนใจเรื่องน้ำมันหรอกไอ้เหี้ยมันแดกอยู่แล้ว อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นอะ พี่อ๋อทำให้ แต่รถผมก๊อปพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะผมบอกเลย แพงเกิน พี่ตูนทำแพงชิบหายครับ
ทำใจ
ไม่
แม่งแพงทุกอย่างเดี๋ยวนี้
ไม่น่าไม่น่าบอกทำตามพี่เลย แพงมากเลย
แพงคือดีเว้ย เดี๋ยวหาคลิปจะเป็นสามสี่ก่อน
ได้พี่ได้ ถ้าของพี่นี่แปดห้าหรือยี่สิบอะ
เอ่อยี่สิบ
โอเค ขอดูกันขอดูกันอยากเห็นว่ามันเป็นไงวะผมไม่ผมคิดว่ามันจะเป็นไฟออกท่อนะแต่อ๋อมันคือ backfire ปัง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 ผมคิดว่ากดแล้วแม่งคือไฟออกเลยอะอ๋อไม่ใช่คือ backfire เฉยเข้าใจละ
ให้ส่งไปให้ที่ไหนอ่ะ
เฟซเลยพี่เฟซเลยครับ
โอเคโอเค
ให้ผมทักไหมหรือพี่หาไม่เจอ
จำได้อยู่เดี๋ยวส่งไปให้
โหพี่ตูนน่ะเหรอโหรถแกอะนะไอ้เหี้ยไม่รู้อะแกจอดไว้บ้านใครแกคงลืมมาแล้วมั้งว่ารถแกอยู่ไหนอะพี่ตูน
เนี่ยมันจะประมาณเนี้ยคือมึงจอดเบิ้ลแล้วรอบมันจะล็อกอยู่แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบเนี้ยพอปล่อยคลัตช์มันก็จะวิ่งออกไป
โอเค ดูแป๊บพี่ ไหนดูดิ ไหน อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ เออ อ๋อเป็นแบบนี้ อ๋อนี่คือ backfire ใช่ไหม อ๋อ อ๋อเฮียโคตรเท่สัตว์ อ๋อ อ๋อ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเฮียโคตรเท่ เท่จัด อ๋อพี่ตูนสมมติสมมตินะพี่ถ้าเรา backfire เนี่ยเราเรากดสวิตช์อะคือเราเหยียบสุดตีนได้เลยใช่ไหมพี่
อ่าฮะ ใช่ใช่เหยียบสุดแล้วมันจะล็อกไว้คราวเนี้ย
อ๋อ อ๋อมันจะล็อกไว้เป็นแบบนั้น
พี่อ๋อเขาก็จะตั้งให้มึงเองว่ามันควรจะต้องออกที่รอบไหนมันก็จะล็อกไว้ที่เข็มวัดรอบมันจะขึ้นแค่นั้นเลยปุ้งปุ้งปังอ่ะมันจะขึ้นอยู่คาอย่างนั้นอะ
อ๋อ อ่ะถ้าสมมุติเราเราเราออกตัวเสร็จแล้วปุ๊บพี่แล้วเราเนี้ยเราต้องปิดสวิตช์เลยไหม
เปลี่ยนขอลุงดิน่ะ ตู้อะ
ไม่ต้องไม่ต้องมันแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็มันแค่เป็นตอนออกตัวอย่างเดียว
หรือว่าไปได้เลย อ๋อ โอเค แต่ถ้าไม่ออกตัวมันก็ปั้งปั้งปั้งเฉยๆใช่ไหมพี่ถ้าไม่กดอ่ะถ้าไม่กด
ใช่ใช่ถ้ามึงไม่ปล่อยคลัตช์มันก็ปุ้งปุ้งปังอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
คือมันตัดไม่ให้รอบมันเกินไงมันตัด
แล้วแล้วถ้าเราปิดสวิตช์อะพี่มันก็จะแบบป้งป้งธรรมดาปะ
ไม่ถ้าปิดสวิตช์ระเบิดเฉยๆอะเหรอ
ไอ้โชคเปลี่ยนสีรถไหมอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่พี่
ถ้าอย่างนั้นมันอยู่ที่เขาจูนละว่า
โอเค
โชคเปลี่ยนสีไหมอ่ะ
ว่าจะจูนให้มันระเบิดหรือเปล่า
อ๋อโอเคแล้วมันเจ็บไหมพี่เท้าขาไปอยู่ใกล้อ่ะ
เอาก็ไปเปลี่ยนกลับดิ
ไอ้เฮียมึงว่ากูจะเคยลองไหมเนี่ย ไม่น่ามีใครเขาลองนะไอ้สัส
<laughs> เผื่อพี่เคยลองไงผมไม่รู้ไง
ถ้าไฟออกมามันก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะ
<laughs> มันจะขาดได้ไหมพี่ขา
ไม่ขาดหรอก